สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมารีวิวจิ้นส้มเขมจิราฟูดส์นะเจ้า วันนี้เป็นจิ้นส้มหมูทำไว้แล้ว สอง วันนะเจ้า ทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติ จิ้นส้มเขมจิราฟูดส์เป็นจิ้นส้มเมือง จิ้นส้มโฮมเมดนะเจ้า ปลอดสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะดูกันนะเจ้าว่าตังในเป็นจะใดพ่อง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มาเน้นใบตองเนอะ อ้าวนะเจ้า อ่า อันนี้คือหน้าตาจิ้นส้ม สองวันนะเจ้า สามารถรับประทานได้ อืม น่ากินก็ค่ะ